อืม
นี่ครับ เหลือง เป็นไงนะครับ สวยงามไหมล่ะ สวยงามทีเดียวครับเนี่ย กำลังเกือบสุกแล้ว นี่ครับนี่ครับ
สวยงามสวยงาม
สวยงามมากเลยครับนี่ สวัสดีนะครับ ทุกๆคนยามเย็นแบบนี้เนี่ย ผมก็จะพามาดูอะไรแปลกใหม่นะครับ ที่สวนไทรใหญ่ของเรานะครับ ตอนนี้เป็นเดือนเมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนี่ครับ สิ่งที่ อยู่ข้างหลังผมนะครับ <laughs> ถ้าใครที่ดูคลิปก่อนหน้านี้ครับ จะเห็นว่าตรงนี้มันจะเป็น ต้นไทรนะครับ ที่ล้มนะครับ แล้วก็ เป็น ลำต้นนะครับ ที่แบบตรงนี้จะ ใหญ่มากนะครับ แต่ตอนนี้ นะครับ มันปกคลุมด้วยอะไรนะครับ นี่มาดูกัน นี่นะครับ มันก็เป็น ต้นไม้ที่ปกคลุมนะครับ เนี่ย ใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ นี่ มันโตเร็วมากๆครับ มันคือต้นฟักข้าวครับ เป็นเป็นไม้แบบไม้เลื้อยนะครับ เนี่ย ดูไกลๆเหมือนกับมันเป็น พุ่มพุ่มไม้เนาะ แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ มัน ถูกปกคลุมนะครับ ต้นไทรของเรานี่ถูกปกคลุมด้วยเจ้าตัวนี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า ต้นของเขาเป็นยังไงบ้างครับ ก็เป็นต้นที่ ใบมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ใบกับดอกของฟักข้าวนะครับ เนี่ย ใบมันจะเป็นลักษณะแบบอย่างเงี้ยครับ คล้ายๆกับ อะไรดีเนี่ย มันก็เป็นใบแปลกๆนะครับ มันไม่ไม่ไม่ค่อยเหมือนใครดี เนี่ยมันก็แบบเนี่ยมันคลุมต้นมะม่วงอยู่นะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะต้องแบบโดน ตัดนะครับ เพื่อที่จะแบบเปิดทางนิดนึงนะครับ มัน นี่ครับ มันโอ้โห ปกคลุมแบบ ใหญ่โตมากนะครับ เนี่ย เดี๋ยวมันจะทำให้เป็นแบบแหล่งของ พวกสัตว์เลื้อยคลานนะครับ อย่างพวกงูได้นะ แต่ตอนนี้พอดีว่า ในช่างใหญ่ก็ประจำสวนก็ พ่อเองนะครับ ก็ยังไม่มีเวลานะครับ ก็ยังยุ่งอยู่กับเรื่องของมะม่วงเป็นหลักนะครับ นี่เป็นดอกของฟักข้าว ดอกก็สวยงามอยู่นะครับ เนี่ย มันเป็นเหมือนแบบ ดอกไม้เหมือนกันเนาะ ข้างในมันก็จะมีเป็นเหมือนกับ เกสรนะครับ เนี่ย ที่อยู่ข้างใน ตอนนี้มีมีผึ้งมีพวก แมงวันทองเดี๋ยวนี้เพียบเลยนะครับ เนี่ย ตอนเนี้ย มาเกาะนะครับ อุ้ย จับไปจับมาก็ร่วงเลย ตรงนี้มันจะเป็นกระเปาะของเขานะครับ เนี่ย ผมเข้าใจว่ามันน่าจะมีการผสมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวตัวกระเปาะตัวนี้มันน่าจะแบบโตไปเป็น ลูกอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ย เป็นลูกของฟักข้าวอีกทีหนึ่ง เนี่ยครับ จะเห็นว่ามันเป็นแบบลูกละเขียวๆแล้วเนี่ย เป็นแบบ มี หนามๆขึ้นมาแล้วครับ เนี่ย ส่วนนี้ก็เป็นยอดครับ ยอดของฟักข้าวที่ เอาไปแบบทำ กินได้นะครับ ไปเป็นต้ม ไปต้มไปลวกกินได้นะครับ เนี่ยพวกยอดอ่อนอย่างเงี้ยครับ ก็มีประโยชน์เยอะทีเดียว ประโยชน์เยอะนะครับ ยอดมันเนี่ยครับมียอด หลายยอดมากเลยครับนี่ เนี่ยครับ ถ้าใครมาเก็บตรงนี้ก็จะโหเอาไปกินได้แบบ หลายวันนะครับ เนี่ย หลายวันทีเดียว พาไปดู จุดอื่นๆนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นดอกนะครับ ส่วนหนึ่งของดอกเหมือนกันอ้าว นี่ครับ จับปุ๊บมันก็จะโรยลงไป เพราะว่าผมก็เข้าใจว่านี่มันน่าจะผสมนะครับ เนี่ย มันก็จะมี มีลูกออกมาแบบนี้ครับ นี่ แล้วก็มีดอกตรงนี้ด้วย มีดอกอีกหลายดอกนะครับ นี่ นี่ก็เป็นลำต้นของต้นไทรนะครับ ที่ถ้าย้อนไปดูคลิปเก่าๆจะรู้ว่ามันใหญ่โตขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะหา ตรงที่เป็นลูกกันนะครับ ว่าลูกอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ นี่ ลูกของฟักข้าว ครับนี่ อ่า นี่ครับ เจอแล้วนะครับหนึ่งลูก นี่นะครับ ลูกฟักข้าวครับ เป็นไงบ้างทุกคน บางคนที่ไม่เคยเห็นนะครับ อาจจะ โหตกตะลึงเหมือนกันนะครับ นี่ว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่า หรือมันเป็น พลาสติกนะครับ เป็นแบบพลาสติกของเล่น ให้หมาเล่นอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่ามันไม่ใช่นะครับ ดูดิ คือลำต้นของมันนะครับ เนี่ย สังเกตดูนะครับลำต้นของมันนะเนี่ยที่เป็นเถาเนี่ยครับ ของมันแค่นี้เองนะครับ เนี่ย เส้นผ่าศูนย์กลางมันแค่นี้เองนะครับ เนี่ยเทียบเทียบกับนิ้วผมนะครับ แต่พอถึงจังหวะที่เป็นลูกนะครับ เอ๊ะมันกลับใหญ่ นี่ครับมันใหญ่กว่าใหญ่กว่าลำต้นตรงนี้อีกอ่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดทีเดียวนะครับ เนี่ยมันใหญ่ ใหญ่กว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรง ลูกของเขานะครับ ลูกของฟักข้าวเนี่ยมันจะเป็นแบบ เป็นหนาม หนามทั่วเลยนะครับ เนี่ยทั่วทั้งลูกเลยอะถ้า ตกใส่โดนใครนะครับ ผมว่าเจ็บมีเจ็บแน่ๆครับ ได้แผลแน่ๆลูกนี้นะครับ มันมันแดงแล้วแดงสุกงอมนะครับ เนี่ย มันมีประโยชน์มากนะครับ ลูกฟักข้าวตัวเนี้ย มีแบบสารต้านอนุมูลอิสระแบบสูงมากๆครับ ถ้าใครอยากจะรู้ว่ามัน รายละเอียดของมันเป็นยังไงนะครับ เกี่ยวกับพวกคุณประโยชน์ของมันเนี่ย ก็ย้อนกลับไปดูในคลิปเก่าๆของผมได้นะครับ เนี่ยผมก็จะขึ้นเป็นลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะครับ โอเค เรามาดูรายละเอียดของมันกันนะครับ ผมก็จับที่ตัวลูกมันไม่ได้นะ เพราะมัน ค่อนข้างจะ แหลมนะครับ เนี่ย ส่วนใหญ่ต้นไม้หรือผลไม้ที่มัน มันมีหนามนะครับ อย่างทุเรียนอย่างเงี้ยมันจะเป็นผลไม้ที่อร่อยนะครับ แต่อันเนี้ยฟักข้าวเนี่ยผมก็ยังไม่เคยกินเหมือนกันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องเก็บไป ว่ามันเป็นไงบ้างครับลูกนี้ แต่ให้ดูลูกของมันก่อนเนี่ยมันคือแบบโอ้โห ถ้า คือมันไม่ใช่แบบมีขายตามห้าง นะครับทั่วๆไปมัน ไม่ไม่เห็นผมยังไม่เคยเห็นนะครับว่ามันขายตามห้าง แต่ว่า ถ้าขายตามตลาดผมจึงเคยเห็นอยู่นะครับถ้าอันนี้ส่วนตัว เคยมีคนมาวางขายอยู่แต่ว่ามันจะไม่ได้แพร่หลายมากนะครับถ้า เกิดเราไปเดินตามตลาดนัดเนี่ยเราจะไม่เห็นหรอกครับว่ามันมันแบบมีขายนะ มันก็ค่อนข้างที่จะหากินได้ไม่ง่ายนักนะครับ ตัวหนามของมันนะครับมันก็จะเป็นหนามที่ ละเอียด แล้วมันก็งอได้นะครับไม่ถึงขั้นแข็งมาก แต่ถ้าเกิดว่าเราไปจับมันแรงๆนะผมว่ามันก็เจ็บเนี่ยก็เจ็บเจ็บเจ็บเหมือนกันนะครับเนี่ย ฉะนั้นถ้าเกิดถ้าเกิดจะตัดก็ควรจะตัดแถวแถวขั้วนี้นะครับ นี่ นะครับ โอเคสำหรับณจุดนี้นะครับ มันจะมี คือลูกมันจะมีแบบเป็นลูกเขียวๆด้วยก็มีนะครับ ที่มันยังไม่ได้แบบว่าแก่ขนาดนี้นะครับหรือว่าสุกแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมจะลองหาดูก่อนว่ามันมีแบบ ลูกเขียวๆหรือเปล่านะครับ แต่เท่าที่ดูตอนนี้เนี่ยมันจะจะยังหาไม่เจอนะครับว่าลูกเขียวๆมัน มีหรือเปล่ามีลูกแดงๆตรงนั้นอีกลูกหนึ่งนะครับตรงนู้น เห็นไหมเอ่ย อันนะครับตรงนั้นเลยเนี่ยตรงนั้นนะครับ มีลูกแดงอีกลูกหนึ่ง อันเนี้ยต้องปีนไปเก็บหรือไม่ก็สอยลงมาครับ โอเคเดี๋ยวเรากลับมาดู ลูกนี้อีกลูกอีกทีหนึ่งนะครับ ลูกนี้นะครับมันก็คือมันประมาณแบบใหญ่กว่า มือผมสักเล็กน้อย นะครับก็เป็นขนาดที่ กำลังดีนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไอ้ลูกนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวลองไปทำการ รีวิววิธีการกินแล้วก็ ผ่าดูว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับ ไอ้เจ้าต้นนี้มันเป็นต้นที่แบบขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ถามว่าเป็นเป็นพันธุ์อะไรผมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับมันเป็นพันธุ์ที่แบบขึ้นมาเองเลย แล้วก็ วิธีการดูแลนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายครับมันขึ้นตามจุดที่มันเป็นจุดที่เป็นจุดมีระบบน้ำของที่สวนอยู่แล้วนะทำให้มันแบบโตค่อนข้างจะไวมากนะครับเนี่ย นี่ เราจะทำการเก็บอันนี้กันนะครับ ลูกฟักข้าว แบบ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
สุกแล้ว
สุกเลยสุกกำลังดีเลย
อืม
สุกเลยครับเนี่ย มาเราเก็บกันดีกว่ามีไกลไหม
ตอนนี้จะเอาเรื่อย
ไกลก็ได้เนี่ย
เอาเรื่อยนะ
เอาด้วยเหรอ
เอาเรื่อยนี่
เรียบร้อยครับนี่ หนึ่งลูก หนึ่งลูกเรียบร้อย
สุก สุก สุก
เรียบร้อยเรียบร้อยหนึ่งลูก ใส่ถุงก่อนดีกว่าครับ
เยอะ เอาไม่ได้สุกก่อน ลูกนั้นเดินไปปิดข้างบนก็ได้
นู่นนู่น
สุกหรือเปล่า
แดง แต่ไม่แดงเท่านี้เออ
โอ้นั่นไง ไปเดินไปข้างบนใช่ไหมโอ้สุกแล้ว
นี่ครับ เราก็กำลังเก็บ
นี่ ฮะ
ลูกต่อไปอยู่นะครับนี่
ลูกต่อไป
<laughs>
เย็บ
ลูกนี้เล็ก
ลูกเล็กแต่มันสุก
โอเค
ก็เห็นว่า มันคงจะไปนอนวางอยู่ข้างบนนี่ ตรงนี้เอาป่ะ ลูกเดียว
ลูกนี้เอา
ฮะ
นี่เหลืองนี่
เอานะ ลูกต่อไป
นี่ครับ อีกลูกหนึ่ง ชึบ
ลูกไม่ใหญ่นะ โอ้มันอ่อนว่ะ
นี่ลองเก็บมาดูกัน
ลูกมันเล็ก
<laughs>
เออลูกขนาดนี้ว่าเอาไปต้ม
นี่ครับ มีสาม สามสีสามขนาด แบบนี้
ตรงนั้นไง
ไหนว่า ตามล่าหา ฟักข้าวกันอ่าจริงด้วย
อืม เอาป่ะ
เอา
ข้าว
นี่ครับได้มาอีกแล้ว สีเหลือง สวยงามมากครับเนี่ยเหมือนลูกพลาสติกเลย เหมือนลูกบอลพลาสติกเลย
ถ้าแก่นี่เอาไปทำไง
หึ
ตัดเลยนะ
กันเลย
อยู่แถวนี้
โอ้มีเต่าทองด้วยเว้ย
โอ้ต้นเล็กมันถอนทิ้งเต็มไปหมดเลย มืดฟ้ามัวดินเลยตรงนี้
ขึ้นง่ายมานี่ต้นอีกลูกหนึ่งนี่
ฮะ
โอ้ทีนี้อยู่สูงเว้ย
ไหนตรงไหน
นี่
อ๋อ ตรงบันได อืม
ใหญ่ด้วย เอ๊ะ มันก็มีข้างในอีกปะ
ลูกเดียวเหรอ
โอ้มีสองลูกเว้ยเดี๋ยวนะ อ๋อลูกเดียวลูกเดียว
บันได พ่อเด็ดไปลูกตรงนี้ตรงนี้ ต่ำๆตรงนี้
ไม่มีอีกลูกหนึ่งนี่ไง
หืม
นี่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  นี่
โอ้นี่สุก
แก้วเลย
สุกแจ๋วเลย เอาเลย ต่ำ อืม
นี่ โชว์หน่อย
โอ้โหนิ่ม
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอ้นิ่มสวยมาก
<laughs> สวยงามมากเลยครับเนี่ย
อืม
ดูครับฝีมือ ฝีมือครับฝีมืออ่ะวางตรงนี้ก็ได้
นิ่ม ลูกนี้นิ่มเหมือนลูกแรก
อืม ใหญ่โตสวยงามมากครับ
มันจะแอบแอบอยู่แถวนี้แหละ แต่เรามองไม่เห็นมัน
นี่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 
ดูแล้ว
นี่นี่นี่
สูงป่ะไม่สูง ไม่สูงเลย ไม่มาว่าหน้าสุกเต็มเลยนะ เชื่อ อืม
นี่ครับเหลือง เป็นไงล่ะครับสวยงามไหมล่ะ สวยงามทีเดียวครับเนี่ย มันเป็นลูกที่แบบ
อ่าเจออีกแล้ว
ไม่มีศัตรูพืชเลยบ้างเนี่ย ไม่มีศัตรูพืชเลยเนี่ย
เออนี่ลูกแดง
ไหนดูสิ
นี่ต่ำๆ
ไหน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 ดูสิดูสิดูสิ โอ้นี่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 
เกือบนิ่ม
กำลังเกือบสุกแล้ว นี่ครับนี่ครับ
สวยงาม สวยงาม
สวยงามมากเลยครับนี่
มันอยู่สูงๆแบบนี้ก็เอายากนะ คู่กับไอ้ต้นนั้น ดูก่อน
นี่ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ใต้ต้นไทรกันละ
เอามันไม่ไหว โอ้เรามาขายได้นะ
เบิร์ด
ผมจองไปน่าจะมี
นี่ครับ เหลืออีกหนึ่งลูก ตึงๆตรงนี้
ถ้ามันไม่ตัดกิ่งนี้ออกไปก็ขึ้นตรงนี้ได้
มันก็มาอีก
เป็นหัวทานมันให้ตัด
เรียบร้อยครับ ได้แม็กหนึ่ง นี่ ฟักครับฟัก ฟักข้าวครับ นี่ สวยงามไหมล่ะครับทุกคน ลูกมันสวยงามมากเลย ตอนนี้ก็หมดละเท่าที่เราพอเห็นนะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการพามาดูต้นกับลูกนะครับกันแบบ ชัดๆในเวลาที่เขาออกดอกแล้วก็ออกลูกพอดีนะครับ ไปดู ใบดูลำต้นดู ดอกแล้วก็ดูลูกของมันนะครับ สำหรับการ รีวิวลูกนะครับเดี๋ยว ไปดูกันอีกทีนึงนะครับในคลิปถัดๆไปที่ผมจะทำนะครับก็ฝากกด ชอบนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็ แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณนะครับถ้าเกิดว่า สำหรับท่านที่ต้องการดู ต้นไม้แปลกๆนะครับแล้วก็เรื่องราวทางการเกษตรนะครับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสวนไทรใหญ่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับแล้วก็สวัสดีครับ